วันนี้เราจะไปเที่ยวสะพานขาวทาชมภู นี้ให้ดูบรรยากาศทางเข้าสวยเชียว ใช้เวลาเดินทางจากเชียงใหม่มาก็
อ๋อนะสบาย
ไม่ไกลมาก แต่แบบบรรยากาศดีเว่อร์ๆเลย อันนี้แค่ อันนี้แค่ทางเข้า นานๆๆเห็นแล้วสะพานสีขาว
In two hundred meters, make a U-turn.
เปิด จี พี เอส มา <laughs> ไม่รู้ทาง <laughs> นี่ สวยเนาะ บรรยากาศดีอ่ะ นี่เป็นสระบัว ขวามือนี่เป็นสระบัว อืม มีคนมาเที่ยวเหมือนกันนะเนี่ย นี่ขนาดมาวันธรรมดานะเนี่ย จอดรถตรงไหนได้เนี่ย อ่ะ นั่นไง เขาบอกมีสถานที่จอดรถ อืม นี่เข้าไปดูที่จอดรถก่อน
แดดก็ห่ม
อ๋อ ปกติแสดงว่าร้านค้านี่เต็มอาจจะเป็นช่วงนี้เฉยๆเนาะ เหมือนร้านค้าไม่ไม่เปิด
อืม นอนได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราจอดก่อน อันนี้เราก็มาถึงกันแล้ว อ่า การเดินทางมาแบบว่าง่ายๆเลย สบายๆเลย แล้วก็บรรยากาศดีมาก ยอมรับเลย ภูเขา ต้นไม้ แม่น้ำอะไรเงี้ย คือแบบครบอะ แล้วมัน มาเที่ยวแล้วเรารู้สึกแบบว่าสบายๆอะ ไม่ไม่ไม่อึดอัดด้วย อาจจะช่วงนี้อาจจะคนน้อยๆอยู่มันก็เลยดูแบบว่าสบายๆ นี่ นี่แล้วก็ จะ ไปดูแม่น้ำ เอ๊ะ ฝั่งนู้นทำอะไรเนาะ นี่ หลบหลบลมหน่อยนึง อืม ตรงนู้นไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าเขากำลังทำอะไร แต่มันมีการปรับปรุง ซึ่งคาดว่าถ้าทำเสร็จ ก็จะเพิ่มความสวย ให้กับ ไปที่ท่องเที่ยวตรงนี้ อืม นี่สวยเลย ตรงนี้ก็ เป็นเส้นทางรถไฟ อืม ดู เนี่ย อย่างที่บอกว่า มันเป็นภูเขาโดยรอบเลย ก็เลยแบบมีความสวยงาม อืม จะมีจุดถ่ายรูป นะ เดี๋ยวเราลอง ขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า นี่ เขามีจุดถ่ายรูปแบบเป็นจุดๆเนาะ เห็นไหม เนี่ย อย่างมุมเนี้ย ก็จะมีคนชอบมาถ่ายรูปกัน นี่ทาง ทางขึ้นอยู่ตรงนี้ แอบร้อน แต่ก็ได้อยู่คือ ถ้ามันร้อนแล้วไม่มีลมเนี่ย มันก็คงแบบ ไม่โอเค แต่ แต่ตรงเนี้ยด้วยความที่มันเป็นธรรมชาติ พอ พอมันร้อนปุ๊บ มันยังมีลม อืม นี่ เดี๋ยวให้ดูมุมนี้ก่อน เดี๋ยว อ่า ให้ดูแบบว่ามุมกว้างๆ ภูเขาแบบภูเขาล้อมรอบเลย นะ อันนี้ ให้ดูมุมกว้างๆ อ่า นี้เราจะ ลองเดินเล่น เห็นไหม นี่ก็จะเป็นมุมกว้างๆ ข้ามไปฝั่งโน้นดีกว่า ฮึบ นี่ โอ้โห ตรงนู้นสวยๆเลย นะ ก็ถ้าใครอยากมาเที่ยวก็ลองมาเที่ยวดู เพราะว่าพอมาถึงตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายจุดอยู่เหมือนกัน เอ่อ ก็เหมือนเป็นทางไปขุนตาลด้วย เดี๋ยวถ้าออกตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองไปเที่ยวดูว่า จุดอื่นจะมีที่เที่ยวที่ไหนบ้าง แต่นี้เราจะให้ดูบรรยากาศโดยรอบของสะพานขาวทาชมภูก่อนนะ นี่ โอเค ยังไงก็ใครมาเที่ยวก็ อย่าลืม กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ <laughs>